สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเจอกันกับแม่ยูรพาแซ่บอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้แม่เฮ็ดหยังกิน มื้อนี้แม่มี ส้มตำปูปลาร้ากับปลาแซลมอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาอุ๋มอิ๋มมากินปลาแซลมอนกับส้มตำ สิแซ่บบ่แม่ตำเองเนาะค่ะเนาะ อิ๋มมาเลย กินกับอุ๋มอิ๋มค่ะเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มา บอกเลยนะคะว่า
แม่ก็บ่เคยกินนะปลาแซลมอนกับส้มตำมื้อนี้สิลองเบิ่งเนาะว่าแซ่บบ่
ของโปรดหนูเลยนะแม่
ล่ะ
ไอแซลมอน
อิ๋มน่ะกินบ่อยแต่แม่บ่ค่อยกินไง จ้ะ
เดี๋ยวทุกคนอยากให้อิมพูดภาษาอีสานใช่ไหมอิมจะพูดภาษาอีสานนะคะคลิปนี้มา
<laughs>
มาจดจวด
อีสานคือกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> อีสานอีสานเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าคนละสำเนียง
แม่กับลูก แซ่บๆกันนะคะเนาะ
อืมแซ่บ
ส้มตำเผ็ดๆ ปลาแซลมอนมันออกมันๆเนาะ กินกับส้มตำก็แซ่บ
อืม
มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแลงนำกัน ตอนนี้เวลาหกโมง อร่อยไหมลูก ส้มตำเผ็ดไหม
แซ่บมากค่ะ ผักเนา อีสานเอิ้นว่าผักเนา ภาษากลางเรียกว่า
เอ็ม
ชะอม
บ้านแม่เรียกผักขา
อ๋อเหรอผักขา ที่บ้าน ทุกคนเรียกอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน
อันนี้เอิ้นผักไส้ อันนี้เอิ้นเอิ้นผักขา
ใส่ อ๋อไม่เหมือนกัน ดูคือกัน
จ้า จะขายกันแล้วแม่ขอใส่มือดีกว่าเนาะวัฒนะ
อืม
มันลาขี้นกนะคะเนาะแซ่บๆออกขมหน่อยๆ กับส้มตำส้มตำมันนี่เผ็ดนะคะได้เห็นหน้าตามันซีดๆจังสีมันเผ็ด อืม แซ่บแซ่บ อร่อยไหมลูก
แซ่บมากนะคะ
มีแต่ทีมนะคะที่ไม่ค่อยมักปลาแซลมอนนะคะเนาะ เลยบลงมากินน้ำ
อันนี้เอิ่นว่า ถั่วผู้ ชัยภูมิเรียกว่าอะไรไหมแม่ ถั่วพูเหมือนกัน
เหมือนกันลูก
อ๋อ อืมอร่อยมากเลยอืมอืม ดิมเมอร์ไม่สนเหรอดิมเมอร์
ดีมเอาสักคำไหมดีม เอาไหมลูก
อืม
ครับพี่น้องครับ
เอาไหมลูกเอาไหม
ครับผม
อร่อยนะลูก
โอ
เดี๋ยวต้องรอรอรอคิวจากพี่ก่อน
้
คันคันบออีสานบ่ได้กิน
อิ่มขยับมาลูก
บอบ่เป็น
ขยับมาให้น้องเขาแล้ว
เอ้ยกินกันก่อนเลยครับกินก่อนเลย
อืม
มา
มาชิมก่อน
อ่ะ โอ้
ให้ดีมชิม
ใช้มือเลย
อืม
ใช้มือเลยลูกลุยๆอีสานบ้านเฮา
ครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ค่อยก็เว้าอีสานบ่ค่อยเป็นหรอกครับ อืม แซ่บหลายครับแซ่บหลายอืม
แซ่บไหมลูก
แซ่บแซ่บครับ อืม
ลุงมิวอยากไหม
กินแซลมอนไม่เป็นเหรอแม่
เหรอ
เอาเหรอ
ส้มตำส้มตำ
เธอดูสภาพคนด้วยเขาเขากล้องตอนนี้
แซ่บๆส้มตำเผ็ดหน่อย
มือเหรอ
ๆแซ่บไหมลูก
อ่ะหมดเวลาลุก
อืม
<laughs> น่าสงสาร
หมดเวลา
หมดเวลาลุกไป
มันเข้ากันไหมพี่น้อง ปลาแซลมอน กับส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆเข้ากันดี แม่เพิ่งจะเคยกินนี่แหละ ปกติเห็นอิมซื้อมามีอะไรนะลูก
ซอสซอสเขาเรียกซอสโชยุอะไรสักอย่าง
อืมแม่กินมาเป็น แต่พอมากินกับส้มตำ แม่ว่ามันแซ่บ ใช้ได้เลย
มันดับคาวได้นะทุกคน
จ้ะ
ส้มตำมันดับคาวปลาอย่างเงี้ยมันทำให้มันเข้ากัน ยั่วๆค่ะ
<laughs>
รีบลงมาแล้วทุกคน
ส้มตำมื้อนี้เผ็ดนะคะเด้อ
จะกินอะไรนะ
อืม
พี่ทีสวัสดีค่ะ
เอ้ย กินอะไรอ่ะ โอ้ย
มื้อนี้พาลูกสาวพาแซ่บเอาลูกสาวมากินน้ำ
โอ้โหทำไมเนื้อมันแดงสดเงี้ย
เอาแม่ทีมกินไหมลูก
โอ้ยน้ำลายไหล
อร่อย
ผมกินแซลมอนไม่เก่งอะ
ทีมกินไม่ค่อยเป็นนะคะเนาะแซลมอน
เดี๋ยวเราค่ะจะได้ไม่มีใครมาแย่งทุกคน
<laughs> แซ่บกันทั้งสองคนแม่ลูก ดีเรากินบ่เป็นจะบ่ได้ยากเนาะ
เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะเด้อ
น่าจะได้ไปตามอีกครกหนึ่งนะแม่
ใส่ตรงตำอีกครกนึง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ว่าสิเอานกมานั่งนำมื้อใดก็บ่ได้เอามามันนอนหลับแล้ว เพราะตอนนี้นกอยู่ข้างนอก เขานอนแต่ห้าโมงแลงนะคะนก เดี๋ยวว่างๆแม่จะมานั่งนำ จะต้องไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ถ้ามานั่งในบ้านมันเสียงดังค่ะเนาะ น้ำเผ็ดใช่ไหมลูก
เริ่มแล้วค่ะ แต่ก็อยู่กินไม่ได้นะทุกคนอร่อยมากแซ่บมาก
ดูพริก ดูพริกสิ แม่เริ่มเผ็ดละ มะระขี้นกนะคะเนาะ มะระขมๆ <coughs> ถึกมือลูก ขมๆห้อยๆเข้ากันดีๆเลยล่ะ มะระขี้นกก็ส้มตำกับปลาแซลมอน อืม แซ่บนะพี่น้องเนาะแซ่บ ปลาแซลมอนมันสิออกมันๆมากินกับส้มตำ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองนะคะเด้อ แม่ว่าแซ่บอยู่ ดีนะคะเนาะเอ็มกินผักเป็นขึ้นแม่ <laughs> เอ็มก็มักผักคือกัน
ของโปรดเลย มักคือกัน
อืม เอ็มกินเป็นทุกอย่างอยู่กับแม่ได้ <laughs> แม่ก็มักผักเอ็มก็มักผัก กินหยังก็บ่แซ่บซ้ำกินส้มตำแล้วแม่กินได้ทุกคาบเลยทุกมื้อเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมบ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ มันต้องเผ็ดถึงจะแซ่บส้มตำ อืม กระเจี๊ยบสดๆนะคะเนาะแม่มักกิน บ่ค่อยต้มถ้าต้มแล้วมันจะเป็นลื่นๆมึนๆกินสดๆนะแม่ว่าแซ่บ
โอ้ยชิ้นใหญ่มาก
เอลิส กินปลาแซลมอนไหมเอลิส เอลิสชอบปลา
ขนาดนั้นเลยเหรอเธออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ดีนะทีมกินไม่เป็นถ้าทีมกินเป็นเนี่ยแย่งเราแน่ๆเลย
ชิมละ ส้มตำ อร่อยไหม
อร่อย
อือหือ
อร่อยไหม
อร่อยอะ
ดูหน้าแม่
ส้มตำนี่แบบ เผ็ดเด็ดดวงมาก
อร่อย ไม่เผ็ดไม่อร่อย
อือหืออร่อยอ่ะ
เราขอที่ช่วยนะคะ
ส้มตำนัวมาก
อร่อยไหม
อร่อย พูดเลยพูดเลยใครตำเนี่ย
แม่ต
อ๋อ
แม่ตำ
ตำเก่งอ่ะ
ลูกอีสานเนาะต้องตำส้มตำเป็น วันนี้แม่ก็เริ่มอิ่มมาได้บัด
ำอิ่มมาก
อิ่มยังลูก
ค่ะ
มื้อนี้แม่ก็สิ พอสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแม่ด้วยค่ะเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่เนาะ รอเบิ่งคลิปหน้าว่าแม่สิเฮ็ดหยังกิน ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เนี่ยเด้อค่ะเด้อแม่กับอุ๋มอิ๋ม <laughs> กับJarnTeam นะคะเนาะ เดี๋ยวแม่ไปกันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจ้า